สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวไปขายเมื่อวานแล้วนะคะ ประมาณสามตันกว่าๆเกือบสี่ตันนะคะ เป็นปีแรกเลยที่เราได้กิโลละสิบสามบาทนะคะ ตกตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ เพราะว่าปีนี้ข้าวประเทศไทยไม่มีข้าวเขมรเข้ามาสวมสิทธิ์ เพราะว่าปิดด่านจ้า ไทยเขมรกำลังจะรบกันนะคะ สงครามไทยกัมพูชาค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนแล้วก็มีข้าวเขมรเข้ามา ข้าวไทยจะราคาตกต่ำแน่นอน ข้าวเขมรก็ไม่ใช่ว่าข้าวของคนเขมรหรอกนะคะ เป็นข้าวของนายทุนคนไทยที่เข้าไปทำนาในเขมร แล้วก็ส่งเข้ามาขายยังประเทศไทยนี่เองล่ะค่ะ คนชายแดนเขารู้ดีว่าข้าวเขมรมันร้ายกาจแค่ไหน เวลามันเข้ามาทีไรทำให้ราคาข้าวเราตกต่ำทุกทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการตากข้าววันแรกของเรานะคะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานะคะ ชิลๆเลยค่ะ มีพี่แสนเรือนข้างบ้านมาช่วยตากด้วยค่ะ